เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเรื่องราวนั้นก็ใกล้จะดำเนินมาถึงตอนจบของซีซั่นสองแล้วซึ่งเดี๋ยวพอจบเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับและสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับหลังจากที่นางเอกได้ถูกหลินปิงลี่พาตัวมาที่เมืองหิมะหลินปิงลี่ก็ได้บอกว่าถึงข้าจะอยู่ที่นี่มาด้วยตลอดแต่ข้าก็ไม่ค่อยชอบอากาศของที่นี่เท่าไหร่และข้าคิดว่าเจ้าก็คงจะไม่ชอบอาหารของที่นี่แน่ๆข้าจึงทำอาหารมื้อพิเศษมาให้กินมันซะตอนที่ยังร้อนแต่ทว่านางเอกเธอก็ไม่ได้กินนะครับหลินปิงลี่จึงตอบข้ารู้นะว่าเจ้าไม่ค่อยชอบข้าสักเท่าไหร่แต่กินซะเถอะมันจะดีต่อตัวเจ้าเองข้าไม่ได้ต้องการทำให้เจ้ากลัวเมื่อถึงเวลาที่ชีพจรก้าวเยือกแข็งที่อยู่ในกายเจ้าปล่อยพลังออกมาไม่เพียงแต่ชีวิตของเจ้าเท่านั้นที่จะตายไปแต่ผู้คนอีกมากมายรอบตัวของเจ้าก็จะต้องตายไปด้วยและหากวันหนึ่งที่เก้าวังเยือกแข็งแห่งนี้สามารถควบคุมพลังของเจ้าได้เจ้าก็จะสามารถเป็นอิสระไปจากที่นี่และทันใดนั้นก็มีฝาแฝดเดินเข้ามานะครับซึ่งมีชื่อว่าลู่และปิงซึ่งพวกนางก็บอกว่าพวกเราได้รับคำสั่งให้มาคอยดูแลคนที่มีพลังสายเลือดหลินปิงลี่จึงตอบนี่พวกเจ้าไม่เห็นหัวข้าบ้างหรือยังไงกันและทันใดนั้นสาวร่างเล็กอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่ายูชะเธอจึงบอกว่าข้าเป็นคนสั่งให้ทั้งสองมาเองเจ้ามีปัญหาอย่างนั้นหรือหลินปิงลี่จึงตอบว่าศิษย์พี่ยูชะข้าไม่รู้ว่าท่านจะมาที่นี่ด้วยและยูชะก็ยังบอกกับนางเอกอีกนะครับผมว่าเจ้าเองงั้นหรือที่มีพลังสายเลือดดูเหมือนกับว่าเจ้าจะสามารถหยุดการแพร่กระจายของปราณเย็นได้ด้วยสามีของเจ้าเนี่ยก็พอมีดีอยู่บ้างแต่ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นิกายเก้าวังเยือกแข็งนางเอกเธอจึงตอบว่าซูชิงหยุนจะต้องมาช่วยข้าแน่ๆเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งให้ข้าอยู่ที่นี่ยูชะจึงตอบช่างเหลวไหลช่วยเจ้าออกไปงั้นหรือเจ้าคิดว่าจะเดินเข้าเดินออกที่นี่ได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นเชียวหรือที่นี่คือยอดเขาที่สูงที่สุดในหุบเขานภาล่วงหล่นและยังมีพายุหิมะเป็นปราการป้องกันอีกด้วยแล้วไหนจะมีอสุรกายสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่แถวนี้ไม่มีใครหน้าไหนสามารถมาช่วยเจ้าได้ทั้งนั้นและถึงแม้ว่ามันจะสามารถผ่านมาได้แต่ถ้ามันบังอาจมาหาเรื่องกับพวกเรามันก็จะต้องกลายเป็นศพน้ำแข็งในทันทีและจะต้องตายอย่างแน่นอนและนางเอกนะครับเธอก็เริ่มคิดว่าจะตัดใจและไม่อยากให้พระเอกมาที่นี่แล้วเธอยอมเสียสละตนเองได้เสมอขอแค่ให้พระเอกปลอดภัยและจากนั้นยูชะก็ได้ทำการร่ายเวทมนต์สะกดเจ้าจงติดอยู่ในความทรงจำนั้นและจงลืมพวกมันไปทีละนิดและเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาก็จะได้กลายเป็นคนใหม่โดยสมบูรณ์และเมื่อหลินปิงลี่ได้เห็นดังนั้นเธอก็ไม่พอใจมากๆและเธอก็บอกว่านี่ท่านจะทำให้นางเป็นหุ่นเชิดหรือยังไงจงหยุดเดี๋ยวนี้แต่ทว่าฝาแฝดก็บอกนะครับว่าท่านผู้อาวุโสหลินได้โปรดอย่าเข้าไปยุ่งมันจะเป็นการดีกว่าและยูชะก็ทำการพูดต่อนะครับว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าพลังสายเลือดเช่นนี้มันหายากแค่ไหน พวกเราค้นหากันถึงห้าสิบปีแต่ก็โชคดีมากๆที่เจ้าได้พบกับนางระหว่างเดินทางกลับเจ้าได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่ข้าขอเตือนเจ้าสักหน่อยว่าความอันตรายของพลังนี้ถ้าหากนางเอกนั้นมีอารมณ์ที่ไม่แน่นอนนางก็สามารถทำลายวังเยือกแข็งแห่งนี้จนราบเป็นหน้ากลองได้ฉะนั้นแล้วจะต้องชะล้างจิตใจของนางให้เรียบร้อยหลินปิงลี่จึงตอบแต่ท่านบอกข้าว่าถ้าเราสามารถควบคุมปราณเย็นที่อยู่ในร่างของนางได้เราจะช่วยชีวิตของนางได้ยังไงล่ะยูชะจึงตอบนั่นข้าโกหกจริงๆแล้วนางเป็นเพียงแหล่งพลังที่จะช่วยฝึกฝนคนของเก้าวังเยือกแข็งก็เท่านั้นเจ้าอย่าลืมสิว่าเป็นเพราะนางน้องสาวของเจ้าจึงยังพอมีทางรักษาอยู่ซึ่งนั่นนะครับผมก็หมายความว่าหลินปิงลี่นั้นเป็นคนดีนะครับแต่เธอเนี่ยดันถูกหลอกใช้และอีกครึ่งเดือนนางเอกนั้นก็จะถูกล้างสมองจนเสร็จสมบูรณ์และหลายวันต่อมานะครับผมนางเอกนั้นก็เริ่มปล่อยพลังปราณเย็นออกมาผู้อาวุโสจึงมารวมตัวกันและออกความเห็นว่าจะต้องใช้บัวหิมะเก้าดาราเพื่อหยุดพลังมหาศาลที่ถูกปล่อยออกมานี้และพวกคนจากเมืองหิมะจึงต้องเร่งมือฝ่าดงอสุรกายเพื่อไปตามหาบัวหิมะเก้าดาราและเมื่อได้ดอกบัวมานะครับผู้อาวุโสทุกคนก็ต่างมารวมตัวกันเพื่อใช้มันสะกดพลังอันมหาศาลของนางเอกไว้ซึ่งหลิวเสียงนั้นก็กำลังตกอยู่ในภวังค์และฝันเห็นภาพพระเอกวนไปแบบซ้ำๆเธอนั้นยังจำได้ดีว่ามีความสุขแค่ไหนเมื่อตอนที่พระเอกได้มาขอเธอแต่งงานแต่ทว่าหลังจากนั้นเธอก็เริ่มฝันเห็นภาพแปลกๆโดยซุนเฉียนยูพี่สาวของเธอนั้นก็ได้บอกกับหลิวเสียงว่าเจ้ามันเป็นตัวโชคร้ายทำให้นางเอกนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็เป็นพระเอกที่เข้ามาในความฝันและกล่าวว่าไม่ต้องกลัวไปข้าอยู่ที่นี่แล้วทั้งหมดนั้นมันก็เป็นแค่ความฝันข้าจะปกป้องเจ้าเองและหลิวเสียงก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่เธอนั้นได้พบกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าทันใดนั้นเมื่อหลิวเสียงเอามือแตะที่พระเอกพระเอกจึงได้โดนพลังและถูกแช่แข็งจนสลายหายไปซึ่งที่หลิวเสียงฝันเห็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเธอคิดอยู่ในใจเสมอนะครับว่าพลังชีพจรก้าวเยือกแข็งที่อยู่ในตัวของเธอมันจะทำร้ายพระเอกและคนรอบข้างตัวและหลิวเสียงก็เลยเก็บมันมาฝันและเมื่อเธอเกิดอารมณ์ที่แปรปรวนเธอจึงทำการปล่อยพลังที่น่ากลัวเป็นอย่างมากจนทำให้ผู้อาวุโสระดับสูงของเก้าวังเยือกแข็งนั้นก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันเพราะถ้าพลังนี้ถูกปลดปล่อยออกมาจนหมดเมืองทั้งเมืองก็จะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งตลอดกาลแต่ผู้อาวุโสใหญ่ก็ทำการใช้บัวหิมะลายคาถาผนึกพลังเอาไว้ซึ่งหลิวเสียงนั้นก็ยังคงไม่หยุดฝันนะครับโดยหลินปิงลี่ได้บอกกับเธอในฝันว่าคนที่มีสายเลือดเช่นเจ้าจะนำพาโชคร้ายมาสู่ผู้อื่นและพ่อของนางปรมาจารย์ซุนจงเซียนก็บอกนะครับว่าทำไมข้าถึงได้ให้กำเนิดลูกสาวที่น่าเวทนาเช่นเจ้ากันนะและซุนเฉียนอยู่เธอก็พูดว่าอย่าได้บอกใครเชียวล่ะว่าเราเป็นพี่น้องกันและคาถาที่ยูชะได้ไล่เอาไว้กับนางเอกมันก็เริ่มทำงานนะครับทำให้ความทรงจำทั้งหมดของเธอค่อยๆหายไปทีละเล็กทีละน้อยนางเอกเธอจึงบอกว่า พวกท่านนำความทรงจำของข้าไปได้ทุกอย่างเลยแต่ข้าขอแค่เหลือความทรงจำเกี่ยวกับพระเอกเอาไว้แต่ภาพนิมิตก็ดันพูดว่าเจ้าคิดว่าซูชิงหยุนจะจดจำเจ้าได้อีกนานแค่ไหนกันในเมืองจักรพรรดิมีสาวงามมากมายและซูชิงหยุนจะต้องได้พบกับสตรีอื่นและหลงลืมเจ้าอย่างแน่นอนน้องสาวผู้โง่เขลาความมุ่งมั่นของมนุษย์นั่นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดและอีกอย่างคนที่ซูชิงหยุนหลงรักจริงๆก็คือข้าและหลิวเสียงนั้นก็ยังฝันเห็นภาพพระเอกที่ถูกสังหารด้วยน้ำมือของตัวเธอเองอีกด้วยทำให้เธอนั้นอ่อนแรงเป็นอย่างมากและฉากก็ตัดมานะครับผมที่พระเอกและเพื่อนๆซึ่งพวกเขาก็กำลังออกเดินทางไปที่ตระกูลฉินและเจ้าเมืองกู่ก็ได้บอกว่าต้นไม้พวกนี้มันช่างงดงามเหลือเกินตอนนี้ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วและเราสามารถชมวิวได้ตลอดเส้นทางและเฒ่าพิษยานก็บอกพระเอกว่าอีกแค่สามวันพวกเราก็จะเดินทางถึงที่เมืองจักรพรรดิแล้วแต่ถ้ามีพวกมือสังหารจากองค์กรโผล่มาข้าจะจัดการพวกมันเองและทันใดนั้นนะครับในขณะที่พวกเขากำลังแวะพักริมทางซึ่งมันคือร้านที่ฟงหยางนั้นเคยมาแวะก่อนหน้านี้ฟงหยางศิษย์พี่ของพระเอกก็สังเกตถึงชายปริศนาท่าทางแปลกประหลาดที่กำลังเดินผ่านมาซึ่งเขานั้นก็คือคนที่ขายน้ำยาปลอมๆให้กับฟงหยางนั่นเองเขาก็เลยบอกกับชายคนนั้นว่านี่เจ้าเอาน้ำยาคืนไปแล้วเอาเงินคืนข้ามาเดี๋ยวนี้นะซึ่งชายปริศนานะครับก็ได้ทำการวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าและเจ้าของร้านก็เล่าให้พวกพระเอกฟังว่าชายคนนั้นเป็นพวกติดเหล้าและการพนันเขาจึงทำการหลอกเงินของท่านไปแต่ทว่าเงินนั้นมันก็มีไม่มากพอที่จะทำให้เขานำมันไปซื้อเหล้าและใช้หนี้ข้าละสงสารลูกสาวของเขาจริงๆนางมีชื่อว่าโล่เหลยและยังเด็กอยู่เลยและนางก็คือคนที่ปรุงยามาใช้เพื่อต้มตุ๋นและเมื่อพระเอกได้ยินชื่อนี้เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่คุ้นเป็นอย่างมากพระเอกจึงได้ให้เงินกับเจ้าของร้านแล้วก็บอกนะครับว่าให้พาข้าไปยังหมู่บ้านของชายปริศนานั่นทีเพราะเขาอยากพบกับเด็กสาวที่มีนามว่าโล่เหลยและในขณะนั้นเองพวกนักฆ่าสองคนก็กำลังคุยกันว่าตอนนี้พวกมันกำลังเดินทางไปที่เมืองโล่เต๋อและพวกเราจะทำยังไงกันดีแต่หัวหน้าโจรก็บอกว่าคนที่มากับเจ้าซูชิงหยุนมีอยู่คนหนึ่งที่มีระดับพลังอยู่ที่ปัตตภีขั้นแปดและมันมีชื่อว่าฟงหยางแต่ถ้าว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเราแค่จัดการเจ้าซูชิงหยุนได้ก็พอเจ้าเด็กนั่นมันสามารถเพิ่มระดับจากกายาเก้าสวรรค์มาเป็นระดับรวบรวมวิญญาณได้ภายในค่ำคืนเดียวถึงพลังมันจะยังต่ำอยู่ดีแต่ก็น่าสงสัยเป็นอย่างมากและจากนั้นฟงหยางก็ถามกับพระเอกว่ามีอะไรงั้นหรือพระเอกจึงตอบเปล่าหรอกมันก็แค่หมาที่กำลังซุ่มอยู่ในป่าจากนั้นพวกพระเอกก็เดินทางมาถึงฟงหยางจึงถามกับเด็กสาวคนหนึ่งว่าแม่หนูเจ้าพอจะบอกได้ไหมว่าบ้านของโล่เหลยนั้นอยู่ที่ไหนและเมื่อเธอได้ยินดังนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีไปเพราะว่าเธอก็คือแม่นางโล่เหลยนั่นเองและเธอก็คิดว่าคนพวกนี้นั้นจะมาจับตัวเธอที่ชอบไปต้มตุ๋นคนอื่นแต่ฟงหยางนะครับก็จับตัวเธอกลับมาได้ซึ่งโล่เหลยนั้นก็กัดมือเขา และกำลังจะหนีไปอีกรอบซึ่งทุกคนนั้นก็เข้ามาช่วยกันจับพระเอกก็เลยบอกว่านี่พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่เจ้าเมืองกู่จึงตอบก็เด็กคนนี้คือคนที่ท่านกำลังตามหาอยู่และเมื่อโล่เลยเห็นพระเอกนั้นเธอก็รีบบอกว่าพี่ชายช่วยข้าด้วยคนพวกนี้มันจะรังแกข้าและเมื่อพระเอกได้เห็นใบหน้าของเธอเขาก็จำได้ไม่ผิดแน่ว่าเป็นนางจริงๆด้วยและเขาจะไม่มีวันลืมนางได้เป็นอันขาดตอนที่พระเอกโตเป็นผู้ใหญ่นั้นมีสาวงามผู้หนึ่งได้เคยช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ในตอนนั้นพระเอกได้ถูกลอบโจมตีเขาจึงกระโดดลงหน้าผาไปและเขาก็ต้องแวะหาที่หลบฝนในป่าและทันใดนั้นก็มีสาวสวยคนหนึ่งที่ผ่านมาเก็บผักในป่าและเดินผ่านมาพอดีเธอได้บอกว่านั่นเจ้าเป็นใครกันถ้าไม่ออกมาข้าจะเป็นคนบุกเข้าไปแล้วนะแต่เมื่อเธอเห็นว่าพระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเธอจึงเข้ามาทำการช่วยเหลือพระเอกอย่างไม่ลังเลและเมื่อเธอได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามันกระโดดลงไปด้านล่างไม่ว่ามันจะตายหรือไม่พวกเราก็ต้องตามไปจัดการมันโลเหลยจึงบอกกับพระเอกว่าฟื้นสิศัตรูของเจ้ากำลังมาทางนี้นะจากนั้นเธอก็ได้ทำการพาพระเอกกลับมารักษาตัวที่บ้านของเธอทำให้พระเอกนั้นเป็นหนี้บุญคุณของเธอเป็นอย่างมากและเมื่อพระเอกย้อนเวลามาก็ทำให้เขาติดหนี้บุญคุณของเด็กสาวตัวเล็กคนนี้ถึงจะเป็นนักต้มตุ๋นแต่ที่เธอทำไปก็เพราะว่าต้องการหาเลี้ยงพ่อที่ขี้เมาเป็นอย่างมากพระเอกนะครับจึงได้บอกกับเธอว่าไม่ต้องกลัวไปนะหนูน้อยข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเองและโล่เลยก็ได้บอกกับพระเอกนะครับผมว่านี่พี่ชายพวกเขาเป็นคนของท่านงั้นหรือพระเอกจึงตอบจะว่างั้นก็ได้แต่โล่เลยก็ตอบกลับว่าข้ารู้จักท่านด้วยละท่านก็คือท่านซูชิงหยุนบนเวทีประลองท่านสามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้แบบสบายๆพระเอกนะครับจึงตอบว่าเราไปที่นั่นเพื่อไปคัดเลือกหรือไงเด็กสาวจึงตอบจะเป็นเช่นนั้นได้ยังไงกันข้าก็แค่ไปดูเท่านั้นเพราะข้าเข้าร่วมงานมันแพงมากๆข้าไม่มีเงินจ่ายหรอกแถมยังไม่เคยฝึกวิชาข้าคงต้องตกรอบแรกแน่ๆแต่ทว่าพระเอกก็กลับพูดกับสาวน้อยว่าข้าไม่คิดเช่นนั้นเลยส่งมือเจ้ามาสิดูจากมือแล้วพรสวรรค์ของเจ้านั้นช่างไม่ธรรมดามากๆหากมีคนคอยชี้แนะจะต้องพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแน่นอนโลเหลยจึงตอบถ้าเช่นนั้นข้าก็จะแข็งแกร่งเหมือนท่านได้ใช่หรือไม่พระเอกก็เลยตอบว่าใช่และจากนั้นพระเอกก็ถามเรื่องน้ำยาสีฟ้าและโลเหลยเธอก็เลยตอบว่าวันนั้นข้าไม่อยากจะโกหกผู้ชายที่ชื่อฟงหยางเลยข้ารู้ว่ามันเป็นน้ำยาที่ยังปรุงไม่สมบูรณ์แต่พอของข้าก็เป็นแบบนั้นพระเอกนะครับก็เลยปลอบเธอว่ามันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกและพวกเราก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อทวงเงินกับเจ้าแต่ข้ามาเพื่อมอบแหวนวงนี้ให้กับเจ้าต่างหากมันคือแหวนวิเศษที่บรรจุสิ่งของเช่นผลึกวิญญาณที่มีราคาสูงมากๆและสมุนไพรหายากเพียงพอให้เจ้าฝึกวิชาได้อีกสิบปีเด็กสาวจึงถามว่าทำไมท่านถึงได้มอบของมีค่าราคาแพงเช่นนี้ให้กับข้าพระเอกจึงตอบสั้นๆนะครับผมว่าบางทีคงเป็นเพราะชาติที่แล้วข้าติดค้างเจ้าเอาไว้อยู่ละมั้งและพระเอกนะครับก็ขอตัวลาเพื่อออกเดินทางต่อโลเลยเธอจึงบอกว่าข้าจะตั้งใจฝึกให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะปรุงน้ำยาวิเศษให้สำเร็จให้ได้และพระเอกนะครับก็ถามกับเพื่อนๆว่าข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทวงเงินจากเด็กสาวซะหน่อยพวกเจ้า จะดุนางทำไมเจ้าเมืองกูจึงตอบข้าไม่ได้ดุนางแต่เจ้าฟงหยางมีหน้าตาที่ดุตั้งหากและพระเอกนะครับก็ยังบอกอีกว่าเด็กคนนั้นมีพรสวรรค์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากน่าเสียดายที่นางเกิดในตระกูลเช่นนี้และฟงหยางก็บอกกับพระเอกว่าอีกไม่นานพวกเราก็จะถึงที่หมายแล้วและแถวนี้มันก็มีแม่น้ำที่ทอดยาวผ่านมาทำให้มีสัตว์อสูรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแถวนี้จึงมีหอคอยที่ใช้คุ้มกันตั้งอยู่เต็มไปหมดทำให้พวกเราคุ้นนางและพวกเรานั้นสามารถพักที่นี่ในยามปกติได้และพวกพระเอกก็โชว์ตราสัญลักษณ์จากสำนักลินเซียงทำให้พวกเขากลายเป็นแขก วี ไอ พี แต่ทว่าทันใดนั้นจู่ๆก็มีสัตว์อสูรบุกเข้ามาโจมตีเป็นจำนวนมากเจ้าเมืองกูก็เลยบอกว่าเป็นเพราะเจ้านั่นแหละฟงหยางที่พูดเรื่องสัตว์อสูรพวกมันก็เลยโผล่มาจริงๆซึ่งพวกทหารนั้นก็ต่างพากันออกไปจัดการกับพวกมันซึ่งคราวนี้พวกอสูรมันก็มากันเยอะมากๆจนผิดปกติและพระเอกก็เลยถามกับฟงหยางนะครับว่าเมื่อกี้เจ้าว่าพวกมันเคยบุกไปแถวไหนบ้างนะฟงหยางจึงตอบจากที่ได้ข่าวมาพวกมันได้บุกไปแถวแถวตะวันตกเฉียงเหนือทิศที่พวกเราเพิ่งเดินทางผ่านมาและเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบออกเดินทางไปที่เมืองโลเตอร์ทันทีนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของโลเหลยเป็นอย่างมากและเขาก็ฝากให้เพื่อนๆคอยช่วยเหลือคนที่นี่ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการออกเดินทางไปพร้อมกับเท่าพิษหยานแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด นะครับผมซึ่งเรื่องราวนะครับก็กำลังเข้มข้นเป็นอย่างมากถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบผมก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม